การกำหนดหน่วยวัดระยะ มุม และความละเอียด precision ของหน่วยวัดระยะและมุม เราสามารถใช้คำสั่ง format unit หรือพิมพ์คำสั่งย่อ un แล้วกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏ dialog drawing units เราสามารถเลือกหน่วยวัดความยาวในแถบรายการ type ของ length หากเราเลือก architectural โปรแกรมจะแสดงข้อมูลออกมาเป็นนิ้วฟุต หากเราเลือก decimal โปรแกรมจะแสดงข้อมูลออกมาเป็นตัวเลขในระบบเมตริก เราสามารถกำหนดความละเอียดในแถบรายการ precision โดยที่โปรแกรมกำหนดมาให้จะกำหนดความละเอียดไว้เท่ากับ สี่ ตำแหน่ง หากเราต้องการกำหนดหน่วยวัดมุม เราสามารถเลือกจากแถบรายการ Angle Type โดยที่โปรแกรมกำหนดมาให้ โปรแกรมจะแสดงหน่วยวัดมุมเป็น decimal degree หากเราต้องการแสดงเป็นองศา ลิปดาพิลิปดา เราสามารถเลือก degree minute second หรือเลือกหน่วยวัดมุมอื่น ๆ ตามที่เราต้องการ ในแถบรายการ Insertion Scale Unit to Scale Inserted Content ในแถบรายการนี้ หน่วยวัดที่ปรากฏในแถบรายการนี้ไม่ใช่หน่วยวัดของแบบแปลน แต่เป็นหน่วยวัดในการสร้างบล็อกการสอดแทรก Xref ซึ่งจะไม่มีผลต่อหน่วยวัดของแบบแปลน ดังนั้นก่อนการสร้างบล็อกหรือก่อนการสอดแทรก external reference หรือ Xref เราจะต้องกำหนดหน่วยวัดในการสอดแทรกบล็อกหรือ Xref ให้ตรงกับหน่วยวัดของแบบแปลนเท่านั้น บล็อกและ Xref ก็จะถูกสร้างในสเกลที่ถูกต้อง เราสามารถกำหนดหน่วยวัดของดวงไฟโฟโตเมตริกในแถบรายการ Lighting โดยสามารถเลือกหน่วยวัด International ซึ่งเป็นระบบเมตริก หรือเลือกหน่วยวัดอเมริกัน ซึ่งเป็นระบบนิ้ว หรือเลือกหน่วยวัด Generic ตามต้องการ หากเราคลิกบนปุ่ม Direction โปรแกรมจะกำหนดให้ทิศตะวันออกมีค่ามุมเท่ากับ ศูนย์ องศา นั่นหมายถึงค่าในแนวแกน x จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ องศา เราสามารถเลือกทิศทางเริ่มต้นที่เราต้องการกำหนดค่ามุมได้ตามต้องการบน Dialog Direction และคลิกบนปุ่มโอเค แล้วคลิกบนปุ่มโอเคเพื่อออกจาก Dialog นั่นก็เป็นวิธีการกำหนดหน่วยวัดระยะและมุมด้วยคำสั่ง Unit